สวัสดีครับ เราก็ได้ยินข่าวเศร้าอีกแล้วนะครับ ที่มี คุณลุงคนหนึ่งชื่อคุณลุงราเชน แกเอาคลอรีนไดออกไซด์ให้ลูกดื่มเพื่อหวังจะรักษาโรคมะเร็ง แล้วปรากฏว่า ลูกเสียชีวิตตามมานะครับ เรื่องคลอรีนไดออกไซด์เนี่ยผมเคยเตือนไปหลายรอบแล้วนะครับว่ามันเป็นยาพิษ เอาไว้ล้างห้องน้ำนะครับ เอาไว้ใช้ภายนอก มันไม่สามารถกินเข้าไปได้นะครับ แต่ก็ยังจะมีคน เอามันไปใช้อยู่ดีนะครับ วันนี้เนี่ย คือผมก็อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายๆคนที่กำลังอยากจะใช้ CDS หรือ Chlorine Dioxide Solution กำลังใช้อยู่ หรือแม้แต่กำลังโฆษณาก็ตามนะครับ คือเรื่องนี้ผมต้องขอเตือนไว้จริงๆนะฮะแล้วใครที่ไม่เคยฟังผมมาก่อนเนี่ยวันนี้ผมก็อยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งสำหรับใครที่ฟังแล้วจะหาว่าผมบ่นก็ได้นะครับ ผมก็ต้องการบ่นจริงๆ เรื่องนี้เนี่ยอยากจะให้ ทำเรื่องให้ถึงที่สุด เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อทุกคนจริงๆนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับเรื่องนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอชื่นชมคุณลุงราเชนนะครับที่กล้าหาญมากแล้วก็ยอมออกมาเปิดเผย ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับโดยต้นเรื่องนี้คือคุณลุงราเชนแกอายุ หกสิบสาม ปี มีลูกชื่อแบทนะครับเป็นมะเร็งปอด ตอนที่เป็นเนี่ยรักษาที่โรงพยาบาลด้วยวิธีมาตรฐาน แล้วก็ดีขึ้นนะครับ แต่ปรากฏว่า ก็มีเพื่อนของคุณลุงมาบอกคุณลุงว่าเนี่ยมันมียาตัวหนึ่งบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยชื่อคลอรีนไดออกไซด์ลองไปดูสิ เพราะว่ามันโฆษณาไว้ดีมากเลยนะ บอกว่าสามารถที่จะรักษาได้ทุกโรคนะครับ เป็นยาครอบจักรวาล แก้ปวดหัว ตัวร้อน เป็นผื่น ไวรัสทุกอย่างนะครับ รวมไปถึง โรคเอดส์ โรคมะเร็งด้วย แบบหายล้านเปอร์เซ็นต์ แต่มีข้อแม้ข้อหนึ่งคือจะต้องหยุดกินยาทุกอย่างที่ กินอยู่ตอนนี้ เมื่อ จะมากินคลอรีนไดออกไซด์ คุณพ่อเขาเนื่องด้วยความเป็นห่วงลูกนะครับ ก็รักลูกมาก ต้องการให้ลูกได้รับสิ่งที่ดีที่สุด และต้องการให้ลูกหายจากมะเร็งนะครับ ก็เลยเอาไอ้ตัวเนี้ย มาให้ลูกกินนะครับ โดยตอนนั้นที่ดูในข่าวเนี่ย ขวดหนึ่งมันจะขนาดครึ่งลิตรนะครับ แล้วราคาขวดละหกร้อยบาท แกก็ซื้อมาสี่ขวดเลย สองพันสี่ร้อย นะฮะ เอามาผสมตามคำแนะนำข้างขวดนะฮะ คือดูดขึ้นมาแล้วก็ผสมกับน้ำให้ลูกดื่ม หนึ่งแก้วทุกชั่วโมงไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ ดื่มไปสักพักหนึ่งลูกคลื่นไส้อาเจียน อ่อนเพลีย แล้วผ่านไปเจ็ดวันน็อกหมดสติเลย พาไปโรงพยาบาล นะครับ ตอนนั้นคุณพ่อเขาก็เนื่องด้วยความ กลัวนะครับ กลัวว่าคุณหมอจะว่าอะไรก็ไม่กล้าบอกว่าได้หยุดการรักษาด้วยยาที่ปกติกินอยู่ แล้วหันมากิน CDS หรือ คลอรีนไดออกไซด์ นะครับ พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ก็ ลูกก็แย่ลงเรื่อยๆ รักษาไปเจ็ดวันเสียชีวิต นะครับ โดยหมอก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นจากการที่ ลูกหยุดยาที่กิน ในปัจจุบันนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเกิดตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับ แต่อาจจะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเช่นคุณพ่อเขาอาจจะกำลังเสียใจอยู่หรือ มันยังมีความรู้สึกกล้ากล้ากลัวๆในการที่จะออกมาบอกกับสังคมว่าตัวเองเนี่ยเอ่อเป็นเหยื่อของคลอรีนไดออกไซด์เป็นเหยื่อของความเชื่อบนอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ต้องขอนับถือน้ำใจจริงๆที่คุณพ่อออกมาแบ่งปัน ในกรณีแบบนี้เพื่อให้ทุกคน ได้รับทราบความจริงนะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็ถึง อย.อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นก็ได้ไปแจ้งตำรวจไว้ด้วยนะครับเพราะว่าจะต้องมาตามจับคนพวกนี้นะฮะ และที่ผมเจอเนี่ยก็ผมเคยเล่าไว้ หลายรอบแล้วนะครับว่าคลอรีนไดออกไซด์เนี่ย มันเอาไว้ใช้ภายนอกเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคข้างนอกนะครับ ไม่สามารถเอาไปกินได้มันเป็นน้ำยาฟอกขาวชนิดหนึ่งหรือ bleach ชนิดหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนเวลาผมไปเห็นโฆษณาของคนพวกนี้ก็จะบอกว่าอันเนี้ยเราทำแบบเป็นชนิดที่กินได้เป็น food grade มันเป็นแบบนั้นไปไม่ได้ครับยาบางชนิดคุณยังเอาไว้ใช้ภายนอกเลยใช่ไหมครับ นะฮะยาบางชนิดเป็นยาทาภายนอกเราไม่เอาไปกินนะครับ ถูกไหมครับ หรือน้ำยาถูพื้นคุณเนี่ยคุณเอาน้ำยาถูพื้นไปกินหรือเปล่า ก็ไม่ได้ถูกไหมครับ ไม่ได้ มันอันตรายนะครับ แล้วผมก็ยังเห็นคนพวกนี้โฆษณาหลายอย่างว่าการที่กินเข้าไปแล้วมันคลื่นไส้อาเจียนก็เพราะว่ามันกำลังขับพิษออกมาอยู่ไงล่ะผื่นขึ้นมันก็เพราะว่ามันขับพิษออกมาทางผื่น อย่างนั้นมันจะไปได้ได้ยังไงครับ มันไม่ได้แล้วจริงๆยาครอบจักรวาลที่รักษาได้ทุกโรคเนี่ยมันไม่มีจริงอยู่ในโลกนี้หรอกครับ นะฮะ อันนี้มันเป็นอะไรที่หลอกลวงประชาชนอย่างยิ่งแล้วจริงๆทางหลายๆหน่วยงานนะครับทั้งอย.ทั้งโรงพยาบาลต่างๆนะครับศูนย์พิษของที่ต่างๆก็ออกมานะครับตีแผ่เรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับเรื่องนี้เนี่ย ต้องบอกว่า มันมีที่มานะจริงๆมันมีที่มายาวไกลเลยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังวันนี้เลย นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันมี คนคนหนึ่งนะครับเอาตัวนี้มาใช้แล้วก็บอกว่าเป็นยาครอบจักรวาลของที่อเมริกาแล้วจริงๆมันใช้ไม่ได้ แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะครับชื่อแอนเดรียคาลเคอร์เขาเอาไปบอกว่าเออมันใช้ได้ในการรักษาทุกโรคเหมือนกัน แต่จริงๆก็คือรู้ไหมครับว่าเขากำลังโดนหมายจับอยู่ ต่อให้เขามาพูดดีแค่ไหนมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีกรณีที่ ใช้คลอรีนไดออกไซด์แล้วเสียชีวิตและผมก็เคยเอาเคสคลอรีนไดออกไซด์ที่ใช้แล้วมันเสียชีวิต เขียนลงในวารสารทางการแพทย์มาให้ทุกท่านดูเรียบร้อยด้วยสายตาตัวเองเลย ถ้าใครจำไม่ได้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วเราก็สามารถไปดูได้เองว่าเหตุผลแล้วมันเป็นยังไง ตอนนั้นมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าคลอรีนไดออกไซด์เนี่ยมันมีมาบูมมากๆตั้งแต่ช่วงโควิด บางคนก็บอกว่าใช้รักษาโควิดได้นะครับ กลุ่มต่อต้านวัคซีนก็บอกว่าเอามาล้างพิษวัคซีนได้ทั้งๆที่มันไม่มีพิษนะครับ แล้วก็กลายเป็นธุรกิจขยายขนาดเต็มไปหมดเลยนะครับ เคยมีคนมาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ผมเรื่อยๆนะครับ ที่ที่เป็นพวกต่อต้านวัคซีนทั้งหลายแหละเนี่ยก็จะบอกว่าหมอไม่รู้เรื่องอะไรเลย คลอรีนไดออกไซด์นี่มันรักษาได้ทุกอย่าง ขับพิษได้หมดทุกอย่าง เราต้องใช้ให้ถูกนะครับ ถ้าเราใช้ผิดมันถึงตายนั่นไงนะครับ แต่เปล่าเลยครับ คือไม่ว่าท่านจะใช้ถูกใช้ผิดยังไง มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรต่อร่างกายเรา มันมีแต่โทษอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วนี่ก็คือเป็นหนึ่งในกรณีที่แทนที่ลูกเขาอาจจะได้มีชีวิตยืนยาวอ่ะ กลับต้องมาเสียชีวิต เพราะว่าคลอรีนไดออกไซด์ที่คุณขาย แล้วรู้ได้ไหมครับ ตอนนั้นที่ลูกเขาเสียชีวิตไป คุณลุงราเชนเนี่ยติดต่อไปทางคนขายนะครับ คนขายก็บอกว่าเออเอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวจะโอนเงินไปช่วยเหลือ ปรากฏว่าโดนบล็อกครับ โดนบล็อกโดนลบออกหมดทุกอย่างเลย แล้วก็หายจากการติดต่อไปเลยนะครับ แล้วถ้าเราไปดูใน TikTok เนี่ย ตอนนี้ยังมีการขายคลอรีนไดออกไซด์เต็มไปหมดเลยนะครับ คนไหนที่ไม่เฉลียวพอที่จะรู้ว่ามันมีอันตรายอะไร เวลาฟังอะไรแล้วมันแบบ เฮ้ยมันฟันธงรักษาได้ร้อยแปดโรคเบาหวานความดันไขมันมะเร็งเอดส์ไวรัสขับพิษได้ทุกอย่างในโลกนี้ แล้วเชื่อ ท่านก็อาจจะกลายเป็นหนึ่งในกรณีแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ที่ผมรู้สึกสะท้อนใจมากที่สุดกลับไม่ใช่ในกรณีของคนเหล่านี้ มันกลับเป็นโพสต์อันหนึ่ง ซึ่งผมไปตามอ่านมานะครับ อยู่ในโพสต์ของศาสตราจารย์ท่านหนึ่งทางการแพทย์ที่ตอนหลังออกมาบอกว่าวัคซีนมันไม่ค่อยดี มีคนไปคอมเมนต์นะครับ บอกว่าอาจารย์คิดว่าคลอรีนไดออกไซด์เป็นยังไงบ้าง แกตอบมาว่าน่าสนใจดีเออน่าสนใจยังไงครับ น่าสนใจยังไง คือผมอาจจะเอาคำพูดที่มันเหมือนเป๊ะมาไม่ตรงเหมือนสักทีเดียวนะครับ แต่นี่คือใจความที่ผมอ่านมาแล้วก็จับมาได้ว่า คือแกบอกว่าน่าสนใจดี แล้วก็มีอีกหลายๆโพสต์ที่มันเป็นแบบนี้ ระดับศาสตราจารย์ออกมาพูดแบบนี้มันไม่ถูกต้องครับ คลอรีนไดออกไซด์ท่านก็รู้ว่ามันใช้อะไรไม่ได้นะครับ คนเรียนเคมีเบื้องต้นก็รู้นะครับ มันเป็นกลิ่นมันฉุนขนาดนั้นน่ะนะครับ คุณเปิดจุกออกมาคุณก็ได้กลิ่นแล้วเหมือน ถ้าเกิดว่าคุณไปตรงสระน้ำแล้วเจอสระน้ำอะไรที่เขาใส่คลอรีนลงไปเยอะๆ คุณลงไปว่ายน้ำแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ มันหายใจเข้าไปแล้วมันแสบจมูกแสบตา บางคนเจ็บแน่นหน้าอกเวลาหายใจเข้าไปนะครับ แล้วกินเข้าไปจะรู้สึกขนาดไหนล่ะครับ ใช่ไหมฮะ บางคนลงไปคลอรีนเยอะๆเป็นไง คัน ใช่ไหมครับ เออ คัน แล้วคุณรู้อะไรหรือเปล่าว่าคลอรีนที่ผสมในสระน้ำเนี่ย มันยังไม่เข้มข้นเท่ากับคลอรีนไดออกไซด์ที่เขาแนะนำให้คุณกินเข้าไป เออ มันแย่ขนาดนั้นนะฮะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องเรื่องนี้คือผมต้องขอบ่นเป็นอีกครั้งหนึ่งอะ ตราบใดก็แล้วแต่ที่ยังมีคนหวังผลประโยชน์จากความรู้เท่าไม่ทันของคนอื่น แล้วก็ใช้ความเชื่อผิดๆของคนอื่นในการดึงมาให้ซื้อคลอรีนไดออกไซด์ของตัวเอง มันควรจะต้องโดนปราบปรามให้สิ้นซากไปจากประเทศของเราแล้วอะตอนนี้นะครับ ผมว่าอย.คงจะต้องเอาจริงแล้ว ทางตำรวจคงจะต้องเอาจริงแล้วไปตามปราบปรามเลยว่าตามเพจ Facebook ต่างๆ ตาม YouTube หรือว่าตาม TikTok ต่างๆ ที่มีการโฆษณาคลอรีนไดออกไซด์เนี่ยต้องจัดการให้หมด นะฮะ แล้ว คุณรู้อะไรหรือเปล่าครับ ที่อเมริกาเนี่ย มันก็มีขายคลอรีนไดออกไซด์ แต่คนที่เอาคลอรีนไดออกไซด์มาใช้เนี่ย มันมีสองประเภท ประเภทแรกคือเอามาทำความสะอาด น้ำเพื่อแก้ไขน้ำกระด้างที่มีเชื้อโรคเยอะๆให้เชื้อโรคมันตายเอามาอาบนะครับ อ่าอันนี้กรณีที่หนึ่ง อีกกรณีหนึ่งก็คือพวกที่เขาต้องการ เอามาใช้กินตามความเชื่อแบบผิดๆอย่างนี้นี่แหละนะครับ แต่คนขายก็ฉลาด เขาก็จะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นน้ำยาทำความสะอาด มันไม่ได้เอาไว้ใช้ในการกินแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นเขาขายให้คุณเนี่ยเขาก็ไม่ผิด แต่คุณนั้นเอาไปกินเอง นะครับ มันเป็นความผิดที่คุณนะครับ นี่คือวิธีหลบเลี่ยงกฎหมายที่เขาทำอยู่ แล้วผมมองว่าที่ประเทศไทยอ่ะคงจะต้องมีการดูไอ้สิ่งเหล่านี้จัดการให้หมดนะครับ ทั้งในรูปของเว็บบอร์ดที่มีการสอนกันว่าคลอรีนไดออกไซด์กินยังไง นะครับ กินแบบไหนถึงจะดี มันไม่มีกินแบบไหนถึงจะดีครับ กินแบบไหนถึงจะดีคือการไม่กินครับ ต้องจัดการพวกนี้ให้มันให้มันสิ้นไปเลยนะครับ คือเรื่องนี้ มันมันลำบากนะครับ คิดดูถ้าหมอคนหนึ่งรักษาคนไข้คนหนึ่งเนี่ยแล้วดีขึ้นแล้ว ปรากฏว่าไปแย่ลงเพราะว่าความเชื่อที่คนบางคนเขาเอาออกมาพูด นะฮะ แล้วคนที่เขาเอาออกมาพูดเอาออกมาขายเขาได้อะไร เขาได้ผลประโยชน์จากคุณไงครับ ได้เงินนะครับ แล้วเขาจะโทษคุณหมอทั่วๆไปว่าอะไร หมอไม่รู้อะไรหรอก รักษาตามตำรา เรานี่สิวิถีชาวบ้าน มีวิธีที่หมอเขาไม่ยอมบอกเพราะว่าถ้าบอกแล้วเขากลัวว่าเนี่ยจะขาดรายได้จากการรักษาบริษัทยาเขาก็จะไม่ได้รายได้เขาถึงปิดปากไม่ให้คนออกมาพูดเรื่อง CDS ไง ผิดแล้วครับ ผิดมหันต์เลย คือไม่มีใครปิดปากเรื่อง CDS ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ผลจริงๆนะครับ ถ้ามันไม่ได้ผลแค่นั้นไม่พอ มันยังเป็นอันตรายต่อร่างกายแบบชัดเจน ดังนั้นพวกนี้จะต้องจัดการเอามันออกไปจากสารบบโลกนะฮะ ไม่ว่ากรณีใดๆก็แล้วแต่ แล้วใครที่สนับสนุนเนี่ยคงจะต้องมีการติดตามดูซิว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นคนที่เอามาขายหรือเปล่า ถ้าเป็นคนขายแล้วโดยการโฆษณาบอกว่ารักษาได้มากมายหลายโรคขนาดนั้นเป็นล้านนะไอ้อย่างเงี้ยคือการนำเอาข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ มีโทษจริงๆ คือควรจะต้องจัดการเลย แล้วนี่ทำเป็นธุรกิจด้วยไม่ใช่แค่ทำแบบจากคนต่อคนนะครับ คงจะต้องแบบขอฝากทางอย.กับทางตำรวจให้จัดการอย่างสิ้นซากไปเลยจริงๆ เพราะว่าอันเนี้ยมัน ไม่เข้าใครออกใคร บางทีมันไม่ขึ้นกับความฉลาดของคนด้วยนะครับ คิดดูขนาดบางทีอะระดับศาสตราจารย์บางท่านอะ ยังบอกว่าคลอรีนไดออกไซด์น่าสนใจอยู่เลย ดังนั้นไม่ขึ้นกับความฉลาดนะครับ มัน อาจจะโชคร้ายนะครับ เป็นหนึ่งในคนในครอบครัวของท่านก็ได้ที่ไปเชื่อสิ่งเหล่านี้แล้วเอามาใช้ แล้วมันก็เกิดปัญหาขึ้นมา แล้วพอไปถึงมือหมอรักษาไม่ได้นะครับ พอถึงตอนนั้นเนี่ยมันก็มีความคิดอีก สองสาม อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเออยอมรับเข้าใจแล้วว่าตัวเองผิดไปอย่างกรณีของคุณลุงคนนี้นะครับ ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ แม้ว่าลูกจะตายไปแล้วปีหนึ่งก็ตาม มันก็ยังเปิดเผยอันนี้ยังต้องชื่นชมน้ำใจคุณลุงอยู่ดีนะนะครับ อย่างที่สองคือ แถ แถยังไง แถว่า เนี่ย ใช้ผิดวิธี เขาถึงตาย ใช้ผิดวิธีถึงป่วย นะครับ หรือจริงๆเขาถึงที่อยู่แล้วถึงจะตายถึงจะป่วย ไม่ใช่ครับ คนพวกนี้เวลามันเกิดเรื่องอะไร ไม่เคยเห็นมีใครมารับผิดชอบสักคนเดียวนะครับ อย่างเรื่องของที่คลอรีนไดออกไซด์ที่ผมบอกว่าไม่ได้ผลเนี่ย คนก็บอกว่าเออผมได้ประโยชน์จากที่โน่นที่นี่หรือเปล่า ผมไม่ได้ผลประโยชน์จากใครเลย คือเรื่องนี้ผมต้องการ จัดการให้มันจบจบสักทีหนึ่งนะฮะ แล้วพอเราเจอคนต่อต้านวัคซีนหลายๆคนเข้า เขาก็จะยิ่งมาผูกกันเป็นเรื่องเนี่ย คลอรีนไดออกไซด์แล้วต่อไปเป็นอะไรรู้ไหมครับ บอแร็กซ์ อ่า silver colloid solution มันไม่ได้ผลสักอย่างครับ พวกนี้ไม่มีผลอะไรเลย ในการรักษาโรคอะไรเลย แต่กลับมาบอกว่ามันใช้ทำโน่นทำนี่ได้นะครับ เรื่องนี้ควรจะเอาให้หนัก เพราะว่าคนในประเทศไทยเนี่ยหลายๆคน อาจจะเชื่อในสิ่งเหล่านี้ ได้โดยง่าย เพราะว่าแค่มันเร้าอารมณ์ มันพูดแล้วมันตรงใจเรา เขาพูดในสิ่งที่เราอยากจะได้ยิน เช่น เราเป็นมะเร็งเราก็อยากจะหายจากมะเร็งนะครับ ลูกเราเป็นโรคอะไรที่มันรักษาไม่หาย เราก็อยากจะให้ลูกของเราหาย เขาใช้ความ หวังดีของคนพวกนี้มาย้อนทำร้าย ตัวคนหวังดีเพื่อสร้างผลประโยชน์ให้แก่ตัวเอง นะครับ ดังนั้นเนี่ยคนเหล่านี้ที่บอกว่า หมอหรือบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขต่างๆหน่วยงานต่างๆ ซี ดี ซี ดับเบิลยู เอช โอ มีผลประโยชน์แอบแฝงต่างๆนะครับ คนที่มีประโยชน์แอบแฝงนะคุณต่างหากนะครับ คุณตรงๆเลยด้วยแล้วเวลามีปัญหาอะไรคุณก็จะบอกว่าแล้ว ซี ดี ซี รับผิดชอบไหมคนนั้นคนนี้รับผิดชอบไหมรับผิดชอบครับแต่ตัวคุณนะครับไม่เคยรับผิดชอบใครเลยนะ เหมือนอย่างตอนที่ออกมาพูดนะครับว่า ตอนแอมไซยาไนด์มีอยู่ๆคนตายขึ้นมานะครับผมยังจำได้แม่นเลยตอนนั้นมีคนบอกว่าก็เพราะว่าฉีดวัคซีนไง แต่พอเฉลยว่ามันเป็นจากไซยาไนด์ที่ทำให้เสียชีวิตมีสักคนไหมครับที่บอกว่าก็เพราะวัคซีนออกมาขอโทษว่าโอ้ผมพูดผิดไปจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าไซยาไนด์ต่างหากล่ะ ผมเข้าใจผิด ผมไม่เห็นสักคนนะครับแล้วผมก็ตามดูในเพจต่างๆซึ่งพูดถึงเรื่องนี้ตอนนั้นด้วยเพราะผมอยากจะรู้ว่าคนเหล่านี้ กล้าพอที่จะยอมรับว่าตัวเองผิดหรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีสักคน ไม่มีสักคนนะฮะ นั้นวันนี้ผมก็ขอบ่นแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงราเชนที่เอาเรื่องนี้ออกมาตีแผ่อีกรอบหนึ่ง ต้องอย่าให้เรื่องนี้มันเงียบไปเด็ดขาดนะครับ ถ้ามันมีก็ต้องให้จัดการให้เรียบร้อย แล้วก็ต้องฝากทางอย.กับทางตำรวจให้จัดการกับเพจทาง TikTok ทางทุกคนที่เขาขายคลอรีนไดออกไซด์เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แต่กลับทำร้ายคนที่เขาหวังดีต่อคนอื่น โดยที่เขาไม่รู้ตัวและไม่ทันเฉลียวในข้อมูลที่มันผิดนะครับ แบบนี้ ถ้าใครคิดจะกินคลอรีนไดออกไซด์หรือกำลังกินอยู่ อย่าไปกินครับ มันคือน้ำยาล้างห้องน้ำดีๆนี่เอง มันคือน้ำยาฟอกขาว คุณกินเข้าไปมีแต่เสียกับเสียนะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครมีอะไรเสริมก็บอกมาได้นะครับ วันนี้เท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ